สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูกิตอีกครั้งนะครับกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ ก็ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทบทวนกันไปนะครับ แล้วก็ นำสาระสำคัญเนี่ย มาบอกแก่พวกเรานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยเราจะสอบปลายภาคแล้วนะครับ เดี๋ยวครูกิตเนี่ยก็จะมาทบทวนแล้วเอาเนื้อหาสาระสำคัญเนี่ย มาติวพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับครั้งนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนกันก่อนนะครับ ไปครับ ทบทวนบทเรียนนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนตัวอย่าง การสร้างสรรค์งานโครงสร้างเคลื่อนไหว แน่นอน งานโครงสร้างงานเคลื่อนไหวนี่มี3มิตินะครับ ย้ำนะครับงานโครงสร้างงานเคลื่อนไหวนี่มี3มิตินะครับ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมว่าเราได้เรียนเรื่อง นะครับ การสร้างนะครับ ชื่ออะไรนะ เห็นดอกหญ้าแล้ว ในหนังสือก็มีนะครับ สามารถเปิดดูได้นะครับ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมเราเรียนเรื่องการทำเจ้าหญิงดอกหญ้านะครับ วิธีทำนะครับ ไม่ยากเลยคือไปหาดอกหญ้านะ แล้วค่อยๆผูกดอกหญ้าเนี่ยรวมกันเป็นเส้นนะ ผลงานก็จะปราณีตสวยงามนะก็อยู่ที่เราเนี่ยจะ สามารถพันนะครับ หรือจะตกแต่งนะตามใจชอบของเราเลย 2. ระบายสีใบไม้ให้กลายเป็นใบหน้านะครับ 3. ผูกก้านดอกหญ้าและก้านใบไม้เนี่ยตามรูป แล้วนำไปจัดแขวนให้เหมาะสมนะครับ ไม่เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ครูกิต ต้องบอกพวกเราว่างานโครงสร้างเคลื่อนไหวเนี่ย ถ้ามันผูกไม่เท่ากันมันก็จะไม่ balance ไม่สมดุลก็จะเอียงไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาผูกต้องให้เท่ากันนะครับ นี่เห็นไหม นี่เป็นเจ้าหญิงดอกหญ้าเห็นไหมครับ ครั้งนี้มาดูสิ ว่าจะมีอะไร ให้พวกเราได้ดูกัน เพราะว่าในหนังสือเนี่ยก็จะมีนะครับ สามารถเปิดดูได้นะครับ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ สร้างสรรค์งานเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ สาระการเรียนรู้นะครับ เราต้องสามารถเรียนรู้การใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับ สร้างงานทัศนศิลป์3มิตินะครับ เห็นไหมครับ3มิตินะ2นะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องงานโครงสร้างเคลื่อนไหวว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่จะสามารถนำมาทำได้ ส่วนสาระสำคัญ อย่างที่บอกนะครับ การสร้างงานทัศนศิลป์เนี่ยเป็นรูปแบบงานโครงสร้างเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นการสร้างงานทัศนศิลป์ประเภท3มิตินะครับ งานโครงสร้างเคลื่อนไหวที่ดีเนี่ยจะมีความสมดุลและปลอดภัยนะครับ เราสามารถสร้างสรรค์งานโครงสร้างเคลื่อนไหวให้สวยงามและปลอดภัย เมื่อทำงานเสร็จเราก็ต้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ไปดูต่อครับ วัสดุในการสร้างงานโครงสร้างเคลื่อนไหวมีกระดาษสี กระดาษแก้ว นะครับ กาว ขวดนมเปรี้ยว และถ้วยไอศกรีม และใบไม้แห้ง หรือดอกไม้นะครับ ดอกไม้แห้ง พวกเราเนี่ยสามารถไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ สามารถ ไปหานะครับ หรือ ตามบ้านหรือตามสมุดอะไรที่ไม่ใช้แล้วอย่างที่ครูเคยบอกนะครับ ไม่ต้องเปลืองตังค์เลยนะครับ โอเคครับ อุปกรณ์เนี่ยก็จะส่วนมากจะเป็น มีก็กรรไกร นะครับ เข็มก็ต้องควรระมัดระวังนะครับ ก็ควรจะค่อยๆทำนะ ดินสอด้วยนะครับ ดินสอเอาไว้ทำไมครับ เอาไว้ร่างภาพนะครับ โครงลวดเห็นไหมมีทั้งยาวกลม แล้วก็ไม้แขวนเสื้อที่ไม่ใช้แล้วว่าสามารถนำมาทำเป็น แขวนได้นะครับ เชือกหรือเอ็นนะครับ หลอดกาแฟ อันนี้คืออุปกรณ์ที่สามารถหาได้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการสร้างสรรค์ งานโครงสร้างเคลื่อนไหวระฆังบุปผาเห็นไหมครับ แล้วระฆังบุปผา วิธีทำ ทากาวนะครับ ทากาวกระดาษรูปดอกไม้แล้วนำไปติดบนถ้วยไอศครีมนะ เดี๋ยวครูกิตจะมีภาพให้ดูนะ 2ทำไมครับ ทากาวติดกระดาษที่ตัดเป็นรูปดอกไม้2ดอกประกบกันให้เห็นได้ทั้ง2ด้าน โดยมีปลายไม้ไอศครีมเนี่ยและปลายเส้นเนี่ยปลายเส้นด้ายเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ 3 สนเข็มที่ปลายเส้นด้ายนะครับอีกข้างหนึ่ง แล้วร้อยถ้วยไอศครีมนะครับ จากนั้นร้อยหลอดที่ตัดเป็นท่อนขนาด1นิ้วนะครับ สลับสีตามภาพนะครับ 4 ตกแต่งหน้าต่างนะครับ หน้าตานะครับ บนไม้ไอศครีมนะครับ ด้วยกระดาษสีตัดเป็นชิ้นๆแล้วนำระฆังบุปผาเนี่ยไปผูกกับโครงให้สวยงามนะครับ เห็นไหมครับรูปด้านล่างเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูรูปใหญ่กัน นี่นะครับคราวนี้เรามาดูนะครับ อุปกรณ์นะครับวัสดุอุปกรณ์ที่จะทำระฆังบุปผากันนะครับ ง่ายๆเลยคือถ้วยนะครับอะไรก็ได้นะครับสั้นหรือยาว ดอกไม้เห็นไหมครับ ที่นำมาประกบกันเห็นไหมครับ ได้หลอดนะครับหรือไม้ไอศครีมนะครับที่ไม่ใช้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนี่คือนี่ ไปดูนะครับ นี่ พอทำเสร็จแล้วเห็นไหมครับวิธีทำข้างบน ทำเสร็จ แปะร้อยแขวนให้เท่ากันนะครับให้สมดุลและสามารถนำไปแขวนตกแต่งได้ นะครับยังมีอีกหลายแบบเลยครับที่ เป็นตัวอย่างเนี่ยครูกิจจะค่อยๆลงเป็นอาทิตย์นะครับเดี๋ยวก็เลยมีตัวอย่างให้ดูนะครับตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ อย่างที่บอกนะครับ ครูกิจ อาทิตย์ที่แล้วครูกิจบอกว่าจะมาทำแบบฝึกหัดนะครับให้เราเตรียมนะครับหนังสือนะครับเล่มเล็กขึ้นมานะครับอาจจะทำไปพร้อมๆครูกิจนะครับหรือใครที่ทำแล้วหรือยังไม่ทำแล้วก็ทบทวนไปได้นะครับ หยิบมาขึ้นมานะครับหนังสือทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่2เล่มเล็กนะครับเห็นไหมครับ นี่ ไปต่อนะครับ เปิดมาหน้า 22 นะครับนักเรียน หน้า 22 เนี่ย มันก็จะเขียนไว้ว่า สร้างสรรค์งานเคลื่อนไหวนะครับหน่วยที่ 3 นะครับ เดี๋ยวพูดถึงสาระสำคัญก่อนทำนะครับ การสร้างสรรค์นะครับงานทัศนศิลป์เนี่ยเป็นรูปแบบโครงสร้างเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นการสร้างงานทัศนศิลป์นะครับประเภท3มิตินะครับ ย้ำนะครูกิตย้ำมาเลยตั้งแต่แรกเห็นไหมครับ เราสามารถสร้างสรรค์งานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะให้สวยงามและประหยัดได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับและเมื่อทำเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเก็บวัสดุอุปกรณ์นะครับให้เรียบร้อยและสามารถนำมาใช้ต่อในครั้งหน้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ในการประดิษฐ์นะครับอีกอย่างหนึ่ง นะครับถ้าใครเคยเรียนครูปูเนี่ยจะได้ประดิษฐ์นะครับ แต่ของกิจของครูกิจนี่จะเป็นโครงสร้างการเคลื่อนไหว นะครับจะมีหลายแบบเลยนะครับ ข้อ1ข้างล่างนะครับแต่ก่อนไปข้อ1ดูนี่ก่อนจุดประกายความคิดเขาบอกว่านักเรียนคิดว่า อะไรที่ลมพัดแล้วเคลื่อนไหวได้ นักเรียนคิดดูสิ หลายอย่างเลยเห็นไหมครับ กิ่งไม้ใบไม้อะไรอีกโอ้เยอะเลย นะครับ ข้อ1ข้างล่างนะครับให้นักเรียนนำตัวอักษรบนภาพวัสดุอุปกรณ์เติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กัน ดูภาพแรกหลอดเชือก นะครับ 2อะไรครับเข็ม 3กรรไกร4นะครับ ยางลบดินสอ5สี ดูจากโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนนำตัวอักษรบนภาพนะครับ วัสดุอุปกรณ์เติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กัน เดี๋ยวไปดูต่อ เห็นไหมครับ ก็เราสามารถครับเอากขคงเนี่ยมาเติมลงในนะครับในช่องนะครับช่องที่1ช่องที่2 3 4 5ได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับลองทำดูครับ ใครที่ทำแล้วหรือใครยังไม่ทำก็กลับมาทบทวนนะครับ ทำหลายๆรอบนะครับได้จำได้2นะครับให้นักเรียนวาดภาพผลงานโครงสร้างเคลื่อนไหวเนี่ยโดยเลือกใช้เศษวัสดุที่กำหนด เติมลงคำนะครับเติมคำตอบลงในช่องว่าง อันนี้ก็เดี๋ยวไปต่อในสัปดาห์หน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยครูก็จะมี งานประดิษฐ์มาให้เราดูอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันด้วยใน Google Meet นะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็ใกล้จะสอบแล้วนะครับเหลือไม่กี่อาทิตย์นะครับครูกีก็อยากให้พวกเราเนี่ย เป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่นะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกับครูกิตใหม่ในสัปดาห์หน้าครับดูแลตัวเองด้วยรักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ